ส่วนเรื่องนี้นี่พายายไหมมาที่ดีกว่าชอบไหมชอบกินพวกน้ำตาลโตนดอะไรพวกนี้ไหม
ชอบมากของหวาน
เนื้อหวานเนอะบางทีกินเล่นจนเพลินๆเลยอ่ะ
สดชื่น
เดี๋ยวพามาที่นี่นะฮะจังหวัดเพชรบุรีครับท่านผู้ชมฮะ
อืม
เพราะว่ากำลังจะมีการจัดงานพระนครคีรีเมืองเพชรโอ้งานนี้งานใหญ่เป็นงานประจำปีอยู่แล้วนะครับมีรถรางขึ้นไปถึงข้างบนเลยสะดวกสบายเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของงานกันครับ
ค่ะ อืม
วิมานฟ้าพระนครคีรี อัญมณีแห่งสยาม เทิดพระเกียรติกษัตริย์ 5 พระองค์ผู้ทรงคุณประโยชน์ต่อชาวเพชรบุรี 21 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2568 จังหวัดเพชรบุรี ขอเชิญร่วมงานพระนครคีรีเมืองเพชร ครั้งที่ 38 ตระการตากับการประดับไฟ และดอกไม้ไฟเบ่งบานทั่วผืนฟ้าเหนือพระนครคีรี สัมผัสศิลปะวัฒนธรรม สกุลช่างเมืองเพชร ช็อปของกินของฝากของใช้คุณภาพ 21 กุมภาพันธ์ ร่วมพิธีบวงสรวงบุรพกษัตริย์ และเจริญพระพุทธมนต์ และขบวนแห่สุดยิ่งใหญ่จาก 8 อำเภอ 1 ปีมีครั้งเดียว พลาดไม่ได้ แต่งไทยไปร่วมงาน พระนครคีรีเมืองเพชร ครั้งที่ 38 ประจำปี 2568 21 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2568 ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติร.4 พระนครคีรี จังหวัดเพชรบุรี